นะครับปี 02 นะครับจนถึงปี 06 นะครับสายไฟสายลำโพงมีสีอะไรบ้างครับ แล้วการต่อยังไงครับ วันนี้นะครับช่างเล็กนะครับ จะต่อให้ดูกัน
นะครับ จะมาแนะนำวิธีการต่อสายลำโพงก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ อันนี้คือรถลูกค้านะครับเขาซื้อมาแบบ ยังไม่ตัดต่ออะไรนะครับ เดิมๆไม่แก้งานให้นะครับ คือตอนแรกเราไล่ต่อพวกสายลำโพงก่อนนะครับ ชุดปลั๊กสายลำโพงนะครับ เราจะเริ่มจากลำโพงประตูหน้าก่อนเลยนะครับ ประตูหน้าฝั่งคนขับนะครับ จะเป็นสีเขียวกับสีฟ้านะครับเวลาต่อเราก็ต่อเป็น เขียวบวกนะครับ ฟ้าลบนะครับ เริ่มเลยนะครับ เริ่มต่อเลย
ขวาหน้านะครับ สีเขียวเป็นบวกสีน้ำเงินเป็นลบนะครับ
แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ ชมพูบวกนะครับ แล้วก็ม่วงลบนะครับ
สำหรับลำโพงคู่หน้าซ้ายนะครับ มีสีชมพูและสีม่วงนะครับ ที่ฝั่งตัวรถนะครับ สีชมพูจะเป็นบวกสีม่วงจะเป็นลบนะครับ
อันนี้เราจะมาต่อชุดหลังนะครับ ชุดลำโพงประตูหลังหรือแผงหลังของถ้าเป็นรถเก๋งก็แผงหลังนะฮะ ก็คือมันจะแยกกันอยู่อย่างเงี้ย ชุดนี้นะครับ มันแยกกันอยู่อย่างนี้ เราเริ่มจาก ฝั่งขวามือนะครับ จะเป็นแดงขาวนะครับ แดงบวกนะครับ แล้วก็ขาวลบนะครับ
ชุดหลังขวานะครับ จะเป็นสีแดงนะครับกับสีอะไรนะเล็กสีขาวนะ
แดงขาว
แดงขาวนะครับแล้วก็สี
แดงบวกครับขาวลบ
แดงเป็นบวกนะครับแล้วก็นะครับ ฝั่งตัวรถก็คือสีแดงกับสีขาวนะครับ
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้จะเป็นสีเหลืองกับสีดำนี้คือลำโพงฝั่งซ้ายนะครับ ของเดิมๆโตโยต้าจะเป็นสีดำบวกนะครับเหลืองลบนะครับ กินไข่เจียวหมูสับ จะสั่งกินไข่เจียวหมูสับใช่ไหม พิเศษใช่ไหม หมูดาวเอาอะไรนะหมูกรอบใช่ไหม อันนี้คือคู่หลังนะครับต่อเสร็จแล้วเราก็เริ่มไล่เก็บงานเลยครับอันนี้เราเมื่อกี้เสร็จแล้วก็ ถ้าเป็นผมจะใช้เทปพันก่อนนะครับ อ๋อผ้าเทปพันนี่คือเราก็ใช้ท่อหดด้วยนะครับคือมันจะกันช่วย save ไม่ให้แบบเวลาเราหดท่อหดหรือว่าสายไฟที่มันฉลับออกจากท่อหดมาช็อตโดนรถได้นะครับ แล้วเราก็หดท่อหดได้เลยครับถ้าเราพันเสร็จ เรามาเริ่มต่อชุดสายไฟนะครับเริ่มต่อการต่อไฟตรงกันเลยนะครับ เป็นเรื่องของเก่าของท่อกันนะครับ คือเราเริ่มจากสายไฟตรงนะครับสายไฟตรงจะเป็นสีน้ำเงินขีดเหลืองนะฮะ เป็น ลักษณะเส้นจะใหญ่กว่าเส้นสีเทาหรือสีเขียวนะครับอันนี้คือไฟตรงของรถโตโยต้านะครับโตโยต้าแคมรี่ แล้วก็เริ่มไล่ต่อเลยครับเราต่อไฟตรงไฟ AC ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยต่อกาวทีหลังก็ได้นะครับ มันจะได้กันว่าถ้าเราปอกพร้อมกันเลยอาจจะไปโดนสายทำให้ฟิวขาดได้นะครับ
แคมรี่ใช่ตรง สายไฟ ATC นะครับจะเป็นสีนะครับ
สีเทานะครับไฟ AC
ฝั่งนู้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ฝั่งนู้นจะถ่ายรูปก่อน
แล้วเราก็ต่อสายไฟเสร็จเรียบร้อยเราก็ต่อสายกาวนะครับสายกาวจะเป็นสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลเส้นนี้ นี่นะครับ ไม่ได้เป็นสีดำนะครับสายกาวโตโยต้าเป็นสีน้ำตาลนะครับ ของโตโยต้าแคมรี่นะฮะ สีน้ำตาลเส้นนี้ครับ ก็คือเป็นอันเรียบร้อยนะครับ แต่ ไอสายเส้นนี้สีเขียวนี้คือไฟหรี่นะครับสำหรับที่ใครติดจอ Android คือต้องเอามาต่อไฟหรี่กับเส้นนี้นะครับ เรียบร้อยครับ วิธีการต่อสายรถ Toyota Camry นะครับ ขอบคุณครับ